สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 17 นะครับเดือน 7 2566 นะครับผมคลิปนี้เป็นแนวทางสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับก็กลับสวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทางในงวดที่แล้วนั้นหลุดนะครับเนาะผมให้3กับ9ไปนะครับ ผลที่ออกถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ๆน่าจะเป็น 0 0 0 เนาะ00 แล้วก็ 3588 นะครับถ้าจำไม่ผิดต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ผมวันนี้รีบไม่ได้ดูผลมาเลยนะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าในงวดที่แล้วนั้นหลุดนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับสำหรับแนวทาง ก็คำเตือนนะครับแนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆก็ของเราในงวดนี้นะครับพี่ๆวันจันทร์นะครับ เลขเด่นที่ผมคิดคำนวณได้นะครับผม สายวิ่งนะครับสายวิ่งนี้ผมให้ไปที่เลข8นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข2นะครับผม ให้ไปที่เลข2นะครับ20 21 22 23 24นะครับ25 26 27 28แล้วก็29นะครับ ในตัวเด่นตัวเน้นตัวเจาะนะครับในงวดนี้ ตัวเด่นผมให้ไปที่20นะครับ23 26 27 28นะครับผมเนาะ20 23 26 27 28นะครับผม หลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลข8นะครับหลักร้อยก็จะเป็นในที่8 2 3 8 2 6นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับพี่ๆวิ่ง8ลูด2นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ2นะครับพี่ๆเอา8มาประกบคู่ได้นะครับ80 83 86 87 82ประมาณนี้นะครับผมก็ในงวดนี้ขอแก้ตัวจากงวดที่แล้วนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้เด้งบนเด้งล่างก็แล้วกันนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านนะครับน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับผม คลิปนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับกับการกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ดีๆนะครับผมขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ